เฮินเจินไปหวยปิ้นไว้ สักขลายปิ้นปอง สักไก่จองปิ้นไก่ สักไก่ไม่ก็ปิ้นนกสักคอน สักอันตั้งจึกคนเตา สักดาวดีดาวเด็บขึ้นปิ้นแหงตาแล้วลุ่ม ละบัดเดียววันนี้จังปุ่มเปิ้นปิ้นจน ตัวจังพ้นปิ้นพระของงางะปิ้นควาย ฉันลังไล่ปิ้นเสือ ตัวมีเดอปิ้นไก่ ทับดับขึ้นลำใหม่ก็ปิ้นบางกิ้วว่าวอ ตัวจังคดล้อก็ขึ้นปิ้นลิน ตัวจังตีนหิมนำขึ้นปิ้นตากับปิง จางซานหิงปิ้นกอยอกพอโลปิ้นเสา ตัวอันมีแลข้าวก็หาปิ้นแม่แหง ยกแก่งแดงนี้ยอดกำเดิน ลุกไป ลุกไป มันใจซะละ ยกแก่งแดงนี้วอกกำเดิน ละบัดเดียววันนี้ตัวจังขับและเซินนี่จึงปิ้นกุนปอน จางสอนก๋านหมากพาในปิ้นขวาจีเป้ากวาน ใส่วานวานขึ้นปิ้นแว่น จางแล่นก่อเลาะหน่อยนี่ปิ้นหมากลุ่มปอง บัดเดียวเมงเมงไหวโหกอง ปิ้นก่อนอนไห้ ละบัดเดียววันนี้ใจแลน้องหลักอ้าย ก็เดี๋ยวปี้เอ่ยใจ มาไขว่ล่าเยงปอกนี้ยอดสังกา ละบัดเดียววันนี้ขึ้นว่าอ้ายปี้เจอมองลูกแข็งไหนมา มองว่าหญิงหอน้อยไป อ้ายนี่ลูกแจงสุดไหนมา ลูกแจงพัดแจงฟ้าในเต่า มองว่าลูกเด็กงูเขาเมน้อยก็เมหนุ่มไหนมา บินเวิงวางเต่าใจข้านางเฮอ หนังหูจักอ้ายสักเตอ ซื้อแลนับมาทำ ละบัดเดียววันนี้ใจจึงว่ามีและน้องรักอ้ายใจปี้เฮย มี นางนี้ฮู้จักอ้ายเตแล ปอของเบาฮู้จื้อ ฮู้จื้ออ้ายเตแล เบาฮู้ตีเลินควัน อันว่าเกินรักเกินควันใจนี้ตั้งแต่ใดนี้ขอบอก ตั้งขอบฟ้าและตี้สะหุ่นใด อันว่าปอยังง่ายปี้เจอมอตื้อสักแสนสิ่ง เมแห่งง่ายปี้เจอมอตื้อสิ่งแสนใด